เอาละครับก็มี น้องๆนะครับมา ให้ความสนใจกับคลิปผมมากเลยนะครับตอนนี้ มีน้องพนุวัฒน์นะครับรูปคม อยากให้จัดสเปค 12,000 นะครับ จัดให้เลยครับผม น้องครับเวฟโน้ตบุ๊กสเปคมันล่มเดี๋ยวผมจะจัดอันนี้ให้นะครับ ถ้าไม่รังเกียจเอาเป็นสายแดงแล้วกันเนาะ ฮัลโหลครับโอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมเตรียมกระดาษไปแล้วนะฮะเอาไว้เตรียมจดสเปคนะครับ ก็เริ่มกันเลยเดี๋ยว เริ่มกันที่ร้าน Head Daddy นะครับเพราะว่าราคาถูกนะครับผม เป็น CPU Mainboard การ์ดจอ RAM แล้วก็ Hard Disk Power Supply แล้วก็เคสคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเลือก CPU กัน CPU ตอนนี้ผมได้ข่าวว่า AMD เนี่ยทำ CPU มาค่อนข้าง เจ๋งเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเอาเล่นเกมก็แนะนำนะครับตัวนี้นะฮะ Athlon ICX 880K นะครับ Copy ใส่ไปราคา 2950 บาทนะครับผม ซ็อกเก็ตนี้เป็นซ็อกเก็ต FM 2 2บวกนะครับ FM 2บวกก็กดไป เอาเป็น MSI แล้วกันครับดูถูกดีนะฮะก็จะได้ตัดงบไปด้วย เป็น MSI นะครับ MSI A68 HM E33 V2 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,530 บาทนะครับอันนี้ฉบับเร่งรีบนะครับผม ต่อไปเป็นการ์ดจอผม เลือกเป็นของเนวา เดซูอะไรเนวาอะไรเนวาอะไรนะครับ เนวานาตูรัลนะครับ ในเว็บ Lazada นะครับผม ตอนนี้มันลดอยู่ราคาการ์ดจอเป็น RX 460 2 GB นะครับ DDR5 นี่ตัวนี้ ตัวไหนดีเนาะ ตัวนี้นะครับผม เห็นได้ว่าบอกว่าลดราคาเดี๋ยวผมลอง เขาบอกว่าลดเหลือไม่กี่บาทก็เดี๋ยวลองคิดตามราคาในปัจจุบันก่อนแล้วก็ได้นะครับตอนนี้ คิดเป็น 3,780 บาท เอ้ย VGA สินะครับ ข้างบนแรมนี่เดี๋ยวใช้เป็นแรม แรมเป็น8 จิกนะครับ ของ เดี๋ยวเราไปดูกันแรมเป็น DDR3 บัต22133 นะครับ เอาเป็น8 จิก เป็น4คูณ4คูณ2 1233 นะครับ ราคาอยู่ที่ เอาเป็นของ GQ แล้วกัน 2,320 บาทนะครับผม ต่อไปเป็น H H R เป็น ที่เก็บข้อมูลฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็น 1 TB WD Blue นะครับ เป็น 1580 ถ้าซื้อ JIB ใน Lazada ก็จะเหลือ 1560 นะครับ ผมคิดใน Lazada ราคาถูกสุดที่ผมเห็นแล้วกันนะครับตอนนี้ ส่วน PSU ก็คงจะต้องใช้ของ Silverstone นะครับ เพราะว่าใน Head Daddy นี่ขายถูกมาก เป็น ST 50F แล้วก็ 500 วัตต์นะครับ 80 บวกพัดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท ส่วนเคสไม่ต้องคิดมากกับเคส รุ่นนี้ครับ รุ่น EST อันนี้นะครับ จะมี เมาส์ นะฮะเมาส์ Gaming Gear แล้วก็คีย์บอร์ด Gaming Gear บวกกับ Power Supply 500ไป580 วัตต์ 1 ตัวนะครับ สมมุติว่า ผมเอา สมมติอันนี้ผมเป็น Cubic รุ่นกระจอกกระจอกเลยนะครับ สมมติรุ่นกระจอกกระจอกสมมติเอา Cubic รุ่นสัก อันนี้สีแดงนี่ สมมติเอา Cubic Raptor นะครับ ราคาอยู่ที่ 450 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมราคาให้ว่ามันเท่าไหร่ ว้าว ราคาเลยนะครับ 140 นะครับผม สมมติเราลอง อีกสเปคหนึ่ง ก็คือสเปคนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยว เราจะเอา power supply ออกแล้วใส่เคสที่มันแถม power supply มานะ สมมติอันนี้ผมลบ power supply ไปนะ เพราะว่ามันมีแถม เป็นเคสของ Tsunami EST นะครับ มี power supply ในตัว 1190 ดูดิว่าจะลดได้กี่บาทนะครับ ลดมาได้ 13330 ราคานี้เป็นราคาที่ ราคากลาง แต่ผมเห็นมันลดราคาอยู่ ถ้า Lazada มันก็คงจะมีโค้ดลดอยู่ประมาณ100 ถึง 200 บาท งั้นก็เอาราคาที่ผมเห็นที่เขาบอกแล้วกันว่า ลดเหลือ 3,200 นะครับ ก็ลองดู ลองคิดดู บวกซึบ อันนี้ถ้าเอาราคาที่เขาลดอยู่ที่เขาบอกไปก็เหลือประมาณ 12,000 นะครับ 12,800 ถึง 13,000 นะครับ ถึง 13,000 ก็ราคาก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมว่าโอเคเลย หรือว่าจะเอาเป็น ตัวเก่า ก็ไม่แนะนำนะครับ ตัวนี้ดีกว่านะ แรงกว่าด้วย ไม่ต้องไปซื้อ cooler ไม่ต้องไปซื้อพัดลมใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีพัดลมมาใหม่ เอาละครับ ก็การแนะนำคอมพิวเตอร์ งบ 12,000 ก็ประมาณนี้นะครับ ใครเดี๋ยวไม่มีใครเห็นภาพก็ เดี๋ยวผมจะเอามารวมให้ทีหลังนะครับ ก็ นี่ก็ เดี๋ยวไปดูคลิปรีวิวกันก่อนเลยนะครับ มาจากช่อง Random Gaming HD นะครับผม เชิญไปดู